มงคลที่30การสนทนาธรรมตามกาลการสนทนาธรรมเพื่อบรรเทาความสงสัยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อกำจัดกิเลสโลภโกรธหลงตรงสู่พระนิพพานชื่อว่าการสนทนาธรรมตามกาลสาระสำคัญของการสนทนาธรรมควรมุ่งหมายเพื่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยและนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ กำจัดกิเลสอันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ไม่ใช่มุ่งเพื่อจะโต้วาทีตีวาทะหวังเกียรติคุณหรือเพิ่มพูนลาภสักการะเงินตราชื่อเสียงซึ่งเป็นเพียงเปลือกกระพี้แห่งพระธรรมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือการสนทนาธรรมตามกาลทำให้ปัญญาผลิบานไม่รู้จบสิ้น